โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา แจกบวกรีวิว แอดออน Iron Man นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ย ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ก็ถ้าเราลงแอดออนเสร็จใช่ไหมครับ ของเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่ฮะ ตรงชุดเกราะเลยเนี่ย นี่มันก็จะเพิ่มมาประมาณนี้เลย แต่ผมจะสอนครับนะฮะเพราะว่าเราสามารถเอา ไปเล่นในเอาชีวิตรอดได้นะครับ ก็วิธีการครับก็ง่ายมากเลยนะฮะ ก็ให้เราเอา redstone มาครับนี่เป็นบล็อก redstone นะ แล้วก็ diamond แล้วก็ให้เอา สีของดอกไม้นะครับเป็นสี แดงกับสีเหลืองนะฮะ แล้วก็ตามด้วยชุดเกราะนะฮะชุดเกราะนี่ชุดเกราะเหล็กนะฮะ เป็นหมวกเหล็กแล้วก็เกราะเหล็ก กางเกงเหล็กนะแล้วก็ถุงเท้าเหล็กด้วยนะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัว craft มาโอเคประมาณนี้ฮะ ก็วิธีการ craft ก็ craft ตามผมเลยนะก็ให้เอาชุดเกราะวางอย่างนี้เลยฮะนี่วางอย่างนี้เลย แล้วก็ diamond วางแล้วก็บล็อก redstone แล้วก็ สีแดงวางข้างบนแล้วก็สีเหลือง แล้วก็ตามด้วยสีแดงอีกทีหนึ่งฮะ ปึ๊บนี่ประมาณนี้เราก็จะได้ชุดเกราะเป็นชุดเกราะไอรอนแมนประมาณนี้ฮะนี่ฮะ เป็น Mark 3นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีใช้ฮะเพราะว่ามันใช้ง่ายมากเลยนะฮะ ก็ให้เรากดใส่ฮะกดค้างไปปึ๊บ โอเคเฮ้ย แล้ว เอามันไม่ใส่อ่ะเอ้ยทำไมมันไม่ใส่โอเคใส่ละ โอ้โหก็กดจะใส่ได้นะฮะนี่ ประมาณนี้เลยฮะนี่ ดูมุมมองครับแบบผมชอบมากเลยนะมันแบบสมจริงมากๆเลยฮะดู มุมมองแบบอย่างเฟี้ยวนะฮะนี่ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็เห็นฝั่งขวาใช่ไหมครับ มันจะเป็น E N E R G I E G A ครับเป็นเหมือนพลังงานครับ มันจะไม่มีเลขก็คือเป็นพลังงานเราเหลือศูนย์นะฮะก็ให้เราเนี่ย เอาบล็อก redstone มาฮะ บล็อก redstone นี่ฮะมา แล้วกดค้างไปฮะ โอเคอ๋อกดนั่งนี่เองฮะมันก็จะขึ้นมา 5,000 ครับคือพลังงานของเรานะฮะโอเค ก็จะประมาณนี้ฮะเห็นไหมเราก็จะสามารถบินได้นะฮะ นี่โคตรเจ๋งนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีกมุมมองหนึ่งครับแล้วก็มันจะมีหลายโหมดมากฮะก็ให้เราเนี่ยกดมาตรงนี้ฮะเห็นไหมมันจะเป็น item ฮะแล้วก็กด อันนี้คือฟังก์ชันแรกนะฮะก็คือเป็นการปล่อยลำแสงที่มือฮะนี่ประมาณนี้เลย เห็นไหมฮะ นี่เป็นการปล่อยลำแสงที่มือฮะดู เนี่ยโคตรเจ๋งนะฮะนี่ นะฮะแล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดก็ให้เรากดนั่งฮะแล้วก็กดตรงที่พื้นนะปุ๊บ นะมันก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดเลยฮะ ไอ้ทีนี้มันก็จะเป็นการ ยิงลำแสงที่หน้าอกนะฮะดูฮะนี่ประมาณนี้เลย คือแบบมันสมจริงมากๆเลยนะแบบมีหลายโหมดมากนะนี่ การยิงลำแสงโอ้โหระเบิดแรงมากเลยนะ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากนะฮะนี่ประมาณนี้เลย ยิงลำแสงนะฮะ โอเคถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดต่อไปนะฮะ ก็กดที่พื้นเหมือนเดิมฮะปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นการแบบ เปิดหน้าฮะเป็นการปิดอะไรประมาณนั้นปิดโหมดประมาณนั้นฮะนี่ก็จะเป็นการ เปิดหน้าฮะนี่ โคตรเจ๋งฮะเหมือนในหนังเลยนะสำหรับฟังก์ชันนี้ฮะ นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็น แอดออน Iron Man ที่เหมือนที่สุดในเกมนะฮะนี่ประมาณนี้เลย ก็ต่อไปฮะโหมดต่อไปก็กดนั่งเหมือนเดิมครับกดไปปึ๊บ ปึ๊บนี่ก็จะเป็นโหมด missile นะฮะ ก็เป็นการแบบ เหมือนยิงไฟนะฮะนี่เห็นไหมแล้วก็กดค้างฮะนี่ก็เป็นการแบบ ยิงลูกไฟนะเห็นไหม นี่โคตรเจ๋งฮะ เป็นการยิงลูกไฟนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น โหมด เหมือนเป็นการบินหรือเปล่านะนี่ฮะเป็นการบินนะนี่อุ้ย โหบินค่อนข้างที่เร็วมากเลยนะ ปึ๊บนี่ฮะโหดูฮะ นี่ค่อนข้างที่จะสมจริงมากเลยนะดู การบินอย่างเฟี้ยวนะฮะนี่ฮะ นี่เหมือนในหนังเลยฮะดูพลังงานฝั่งขวาฮะมันก็จะใช้แบบ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะนี่ พลังงานฝั่งขวาก็จะแบบ ลดน้อยลงเลยนะฮะ นี่ดูการบินฮะ โคตรเฟี้ยวนะฮะนี่ประมาณนี้ฮะ โอเคก็ถ้าพลังงานใกล้จะหมดก็เราสามารถเติมได้นะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะบล็อก redstone มากดดังนี่พลังงานเต็มแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกมุมมองหนึ่งนะฮะ เพื่อจะได้สมจริงยิ่งขึ้นนะฮะนี่ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราลองบินดูนะฮะว่ามันจะสมจริงแค่ไหนนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยฮะเห็นไหมรองเท้าเราก็จะมีสะเก็ดไฟด้วยนะนี่ฮะประมาณนี้เลย นี่การบินอย่างเฟี้ยวนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการบินเร็วขึ้นนะฮะ เฮ้ยยิงลำแสงได้ด้วยนะดู ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโหมดต่อไปดู ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้โหมดอะไร อ๋อเป็นการยิง ลำแสงตรงหน้าอกนะดูเห็นไหมมันจะสมจริงมากเลยนะมันเหมือนแบบมีลำแสงตรงหน้าอกเราจริงๆเลยนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยดูโอ้ ก็ค่อนข้างจะแรงนะลำแสงนี้ฮะ โอเคต่อไปนะฮะ ต่อไปคืออ๋อเป็นการเปิดหน้านั่นเองฮะนี่ฮะมันก็จะเป็นการปิดโหมดนะฮะปุ๊บมันก็จะมี หน้าจอแสดงผลตรงหน้า แล้วนะฮะนี่ประมาณนี้เลย โอเคไปดูโหมดต่อไปนะฮะ ปึ๊บอ๋อเป็นโหมด missile นะฮะเป็นการยิงลูกไฟนะ เนี่ยเหมือนเดิมเลย ปึ๊บแต่ว่ามันจะสมจริงมากเลยมุมมองนี้ฮะ นี่ประมาณนี้เลยฮะ เป็นการยิงลูกไฟนะฮะ โอเคต่อไปนะฮะ ก็เป็นโหมดอะไรอะเป็นการ ยิงเลเซอร์ที่มือฮะโอ้เหมือนเดิมเลย ประมาณนี้ฮะ โอ้ บินแบบเร็วมากอะดู นี่ฮะโคตรเจ๋งเลยนะสำหรับ add-on นี้ฮะ ก็มีไม่กี่โหมดนะสำหรับ add-on นี้ฮะแต่ว่าความสมจริงนี่แบบผมแบบให้เลยนะแบบมันสุดยอดมากเลย ก็นี่ฮะ อันนี้คือโหมดอะไรอะ อ๋อพลังงานหมดนะพลังงานหมดอีกแล้วแบบใช้เยอะนะสำหรับ พลังงานนะ ตอนบินมันจะใช้เปลืองมากเลยนะ เนี่ยก็เป็นการยิงลำแสงหน้าอกเหมือนเดิมนะนี่ ประมาณนี้เลยฮะสำหรับ add-on นี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ แต่ว่าแบบใครที่เป็นแฟน Iron Man นะควรโหลดไปเล่นนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะสมจริงนะฮะแล้วก็เอาไปใช้ ชีวิตรอดได้ด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ นี่ Iron Man เท่มากเลย ก็ อยากได้แอดออนอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน